ลอฮฺอักบัรพี่น้องเออมาเลยพี่น้องเออ มาลงน้ำมันกันก่อนนะครับนี่เป็นการออกเรือทดสอบอีกครั้งกับบังวุฒภูเก็ตนะครับกับกลุ่มของชาโดกับน้าปูเป้นะครับอ่าเราก็แวะเติมมันน้ำมันกันก่อนเนาะแล้วก็ไปลงเรือน้ำเติมน้ำมันกลางคืนเลยติดตามกันต่อนะครับ
ปุยละกันละปะตะปุยละ
เป้เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองหมายของบางดูนะว่ามีอะไรบ้างในหมายเนี้ย เนี่ยเขามาหมายนี้แต่แต่บางทำเรือตกปลาประมงโตหมายก้อนนี้เมื่อกี้ไหลมาดูลองลองเช็คเชื้อแล้วมีแต่ไม่รู้มันจะกินไม่กินนะเนี่ยบางก็ใช้จอ Garmin หาแล้วหลาวนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่ามันกินไม่กินต้องเข้าไปดูก่อนนะครับช่วงนี้โจรก็เยอะบางก็ท้อแล้วแต่ไม่ได้ทำพื้อ หาปลายากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ที่สันนะครับเนื่องจากกล้องมันตัดเนาะ ในวันที่หาปลายากนะแต่ว่าเกิดเทคโนโลยีเราสูงพอเราก็พอพอได้หานะครับ พอเข้าหมายบ้านบังนะใช่ว่าไม่มาร์กเดี๋ยวกดพิษ กดพิษกี่มาร์กเล่พอนี่นี่อย่างไรเดี๋ยวคอยดูกัดไม่กัดนะครับเดี๋ยว เลอนะเชื่อนิดเดียว ยามาฮ่าวัชระมารีนยามาฮ่าไทยแลนด์บังวุฒก็ใช้เพื่อนบังวุฒก็ใช้ ไม่มานานนะครับบังนกครับบังนกฮันนาก็บังนก <laughs> บังนกครับบังนก นะครับ บังบอกแล้วบังเยียนเคาะนี่เพื่อนๆบอกว่าช่วงนี้หายากเราก็เราก็เราก็เชื่อนะเขาออกประจำนะเราไม่ได้ออกประจำแต่ว่าบังเจอแล้วนะครับอาจจะเป็นดอกเล็กๆก็ดอกนะครับ บ้าลอยนี่เลยยังไงลอยเลยเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อดูอะไรอะ
ติดข้างมั้ง
อะไรเอ่ยตัวไม่ใหญ่มากนะครับตัวไม่ใหญ่มาก
ดอก
ลูกดอกครับลูกดอกอับยาพริสนะครับลูกดอกอับยาพริสนะครับ อะไรที่ อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องเออมาเลยพี่น้องเออ ถึงไหมอ๋อลมแรงครับเข้ามาผูกทุนเลยนะครับ เบรกแล้วพักเที่ยงเดี๋ยวตอนละหมาดเสร็จประมาณเที่ยงกว่าๆเนาะเข้าไปซึ่งตอนนี้ก็พาชิปปี้นะครับชิปปี้ อืมชิปปี้จะทำเป็นเมนูอะไรครับ ครับชิปปี้ไม่ใช่ว่าชิปปี้ทำอะไรครับอ่าชิปปี้ที่บ้านเขาเป็นคนดีเป็นพ่อครัวแม่ครัวทำอาหารจำหน่ายครับซึ่งลูกชายก็คือคือชิปปี้ก็จะมีฝีมือที่มากนะครับเพราะผมก็รู้รู้ดีแล้วว่าชิปปี้เป็นคนที่มีฝีมือมากนะครับ อันนี้ก็จะทำปลาโชบังนะครับเออทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวใส่ได้มาม่าแต่จาย่าครับไม่มาม่าจาย่าสั่งซูดะสั่งอร่อยจัง ทีนี้ก็เราก็จะทำอะไรครับพี่ทำไม
ใส่เดี๋ยวบนปือ
อ่า อ๋อใช่ครับ ทำตอนนี้ไปทำเป็นเมนูอะไรครับระวังมือนะครับ สังเกตนิ้วหน้าเป้นะครับโอ้โห ตีนช้างก็ตีนช้างครับ อืม ลักษณะของคลื่นนี้เรามาอยู่ฝั่งตะวันตกของของเกาะรายาเนาะ
โอ้ย
เอ่อ
คุย
จังหวะคลื่นคลื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าเรือไหลไวเกินทำอะไรไม่ได้เลยก็เดี๋ยวมาพักเที่ยงก่อน พักเที่ยงโอ้เรือหางตอนนี้เรือหางยาวเนี่ยเรือหางยาวผ่ามาเลยครับตรงนี้ช่วงขาด สมัยก่อนผมมีเรือหางยาวผมก็เคยผ่ามาทางนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่กล้าแล้วเออมาแล้วนะครับ อ่าน้าเป้ครับไม่ทราบว่าใครใครสอนน้าเป้ทำแบบนี้ครับผม
ตอนตอนอยู่ลอสแอนเจลิสทำ
อ๋อน้าน้าเป้อยู่ต่างประเทศอ๋อ อ๋อผมก็ไม่เคยเห็นว่าผมไม่เคยไปต่างประเทศเนาะเขาเรียกวิธีอะไรครับน้าเป้แบบนี้
เผาปลา
อ๋อครับไม่ไม่ไม่เหมือนย่างไม่เหมือนย่างปลาใช่ไหมครับ อ๋อ มันมันมันกินได้ไหมครับ
กินไม่ได้สัตว์
<laughs> ลิ้นเหรอ โอ้
อุ้ยน่ากินเนาะ
โอ้ ไหนสุปฏิกเลยนี่ปฏิ ไหนสุปฏิกเลยปฏิกปฏิเลย อ่าสีเริ่มมาแล้วสีเริ่มมา นี่ผมก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันนะครับเสี่ยงในการกิน ไม่ต้องจุดแล้วคุณนะฟังเสียงก็รู้ว่าติดแล้วโอ้นับไป มันตายกี่แล้ว
ดีกว่ากินข้าวลิงครับ
เออผม โอ้ อันนี้มันมันมันเด้งใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเด้งใช่ไหมครับพี่
กลิ้นครับกลิ้น
อ๋อมันปิ้นอ๋อมันเออมัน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 งิ้วเลยครับอ๋อเดี๋ยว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 เสียงคนของเพื่อนเดี๋ยวเชี่ยตรงนี้หัวเลยโอ้
ตัวตัว เป็นงิ้วแล้วครับ
โอ้น่ากลัว
หอมครับผม
อันนี้มันดูเหมือนกับปีกล้วยเลยนะนะเป้นะ คล้ายๆปีกล้วยใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นปลากระมงหรือปลาปีกล้วยครับนะเป้
ปลามงครับปลามงเพิ่งตกได้เมื่อกี้
อ๋อปลากระมง อ๋อสดๆเลยใช่ไหมครับ อ๋อ โอ้ น่าน่าน่าจะหากินยากหรือว่าคนกินหายากครับ
ไม่มีใครทำได้หรอกครับ
ใช่ครับ น่าจะหากินยากหรือคนกินก็จะหากินยากนะครับเพราะผมก็ไม่กล้ากินเท่าไหร่เหมือนกัน โอ้ยหอมนะเป้โอ้เป็นเว้นๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะเป้คิดมาจากบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ครับคิดว่า
หรือว่าพี่นะเป้เป็นคนคิดได้หรือคิดไม่ได้ครับ
ได้ คิดได้ครับ
สิ้นคิดไหมครับ
ไม่จริงคิดเพราะรู้
โอ้หอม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 
เพราะว่ารู้ว่าต้องได้ปลาแน่นอน
โอ้โหหอมหอมหอมเห็นเล็บนะเป้ผมก็หิวเลยครับ <laughs> ผมนี่หิวเลยโอ้ โอ้ขาว โอ้โอ้ หอยลายหอยลายโอ้ บรรยากาศครับกินบรรยากาศครับโอ้บรรยากาศโอ้ย ไทยแรปเบอร์ไฟฟ้าเข้าถึง ไนไทยแรปเบอร์ ในไทยแรปเบอร์ไฟฟ้าเข้าถึงในไทยแรปเบอร์ อืม ตกปลาเดี๋ยวนี้เหนื่อยไหมครับนะเป้
เจ็บนิ้วครับ
เดี๋ยวนี้
ต้องท่าเฉงครับ
ในไทยแรปเบอร์ ไหลลอยลำอย่างเดียวไม่ทอดสมอเน้นหาปลาที่เกาะพื้นเป็นหลักประมาณนี้สักครู่นะครับ อ่าเน้นเน้นหาปลาเกาะพื้นแต่นี่มันก็มีเชื้ออื่นลอยอยู่ด้วยเนาะ ว้าวอย่างเงี้ยนะเอาเล่นเล่นสายกันนะ อ๋อ เมื่อกี้ปั่นได้มือกันนะเลยวันนี้ต่อสายไฟเข้าไปแล้วนะครับอ๋อนั่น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุ่มน้ำจุ่มน้ำ โอ้ยโอ้ยไนท์ไทระเบิดไนท์ไทระเบิด ไนท์ไทระเบิดตัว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  ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ ไนท์ไทระเบิดอะไรชื่ออะไรชื่อมงกาเลงมงกาเลงมงกาเลงมงกาโอ้เตยรู้จะไปเตอ อืมไนท์ไทระเบิดไนท์ไทระเบิดไม่มีภายน้ำก็กินนะครับ ไนท์ไทระเบิดอุ้ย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 ได้ว่าได้ว่า อุ้ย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 เดี๋ยวต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเนี่ย อุ้ย ชวนแล้วไม่มีใครมาชวนแล้วไม่มีใครโอ้ยอุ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 ้ยตาเฉียงไหม
ไม่โต
ดูน้ำลึกน้ำลึก
อืมไปแล้ว
โอ้โยโอ้ยมันตามส่วนส่วนขึ้นมา
จุจุจุจริงคำอยู่เลยเนี่ย
อืม อะไรอันมา โอ้ย เดี๋ยวได้จุดนี้กูเลยแต่เดียว โอ้ย โอ้ย
เบ็ดกาเดียว
อย่างโหดเชื้ออย่างโหด โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุดใหญ่ไม่กินกินชุดเล็กบอบไปทีนี้ เหยื่อใหญ่ไม่กินพี่น้องก็กินเหยื่อเล็ก โอ้ยอะไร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 เอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมาในความมืด อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยที่อะไรวะ อะไรอ่ะโอ้สิบสิบหลามครับสิบหลามเสียสิบหลาม คุณเจอบาโดเลยสิบหลามมานี่
เลือก
ฮะเออตัดเลือกกับไม่เสย
เลือก
โอ้น้ำเดินพอได้เราไปเรื่องอือตัดเลือกบนแคทแอนด์ดีลีทแคทแอนด์ดีลีท ไม่กับคนกินเนื้อดู โอ้น้ำน้ำผิวบนเดินพอได้นี่ โอ้ย โอ้ยนาเป้ครับนาเป้
เลือก
อืมเออถ้าไปเตอร์ไม่ไปเตอร์ เออเออเรื่องของเขาเยอะ นั่นไม่กับคุณไม่ใช่กันคุณ ไปเตอร์อะไรอยู่ของเรากัน
เลือก
ชิงชิงระวังขั้นห้าขั้น สวยๆเอาเลยสวยที่ อุ้ยนานวดเอาถ่ายเลือก น้องนางอยากกินน้ำลึกแล้วดู ลองกันเบ็ดกันเบ็ดกันเบ็ดเล่กันเบ็ดด้วยโอ้ยมงกาเลงมงกาเลงพี่น้องเออเป้เป็นของผมต่อนะครับโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หมายของหน้าเป้ครับ โอ้ยหมายของหน้าเป้โอ้ยมาได้ไปสิบลามโอ้ยสิบลาม
เออไม่เหนียว
โอ้สิบลาม สิบลามครับสิบลามโอ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
ช่วยกันช่วยกัน
เพนครับรอบเพน โอ้สิบลามสิบลามโอ้
โอ้สิบแล้ว
ฮัลโหล ของผมเมื่อกี้ ตีโคนหางขาดไปแล้ว
ไปเลย ไปแล้วไป
เปลี่ยนไม่ได้ปลูกไม่ทันแล้ว
โอ้
โอ้ย
ปล่อยลงไปน้ำน้ำยี่สิบป่ะอุ้ยเบ็ดแค่เอง
โอ้ย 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 ก็ไปลูกน้ำนิดเดียว
ดู
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไปลงไปที่สามทิศไม่ได้
อ๋อเสีย อ๋อกี่ที่อันนี้หนึ่ง สอง สองสีแล้วครับ สองสีเลยพี่น้องเออสามสี
ตายวิ่งพอดี้
โอ ยวิ่งไปพื้นน้ำไปพื้นโอ
หมดแล้วปลาเบรก
้ย ไปพื้นโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอันนี้ กลับมาบางตาเจ
ทำเขาทำเผือเขาทำเผือมันก็ไม่เหมือนเขา
อุ้ยอาทุชิงไหม
เออไม่ใช่นั่นนั่นแหละโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย มีเทลึกโอ้
มึงเผา
แคท
หรือไม่ได้นอน
แคทไม่อยู่เลยพี่น้อง แคทไอ้ดูลี
อย่านอน
อย่านอนกันนะชวนกันแล้วไม่มีใครมา บอกแล้วว่ามันมาเช็คหมายมาเช็คหมาย
อย่านอน
โอ้
ฮัลโหล
กะมาว่าจะไปเคาะปลาใหญ่กันพาแต่กันใหญ่มาอย่างเดียวหรือดีติดกันเลยอัลลอฮฺอักบัรอะไรอ่ะ รุ่งค่าได้แล้วอ๋อ อ๋ออันนี้โรคอะไรครับ อันนี้โรค
โลกโลกไขว่คว้าครับ
โรคไฟฟ้าครับไฟไฟฟ้าเอ้ยโรคโรค
โอ้ ไม่ไม่แต่เราไม่ได้ต่อไฟฟ้าครับเราใช้แมนนวล
อ๋อเราไม่ต่อไฟฟ้าครับเพราะช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะค่า เอฟ ที มันสูง <laughs> พอค่า เอฟ ที สูงปั๊บถ้าเกิดว่าไม่เกินอ่าสี่ทุ่มเนาะค่าไฟมันแพงเนาะเราก็เลยไม่ใส่นะครับโอ้ตามสายตามสายนะครับโอ้โหหมุนครับนาเป้ครับ
สักกระเบือ
โอ้จีนรับเบอร์นะครับตัวนี้จีนรับเบอร์นะครับโอ้ อ่าจีนรับเบอร์สั่นมาโดย Shadow Fishing ครับ <laughs> รอหันไปครับสิบสองไมล์คืนนี้ครับไม่มีใครเลยครับ สิบสองไมล์ครับแต่ผมไม่ไม่ชอบร้องคาราโอเกะนะครับนี่ให้ให้น้าเป้ร้องคาราโอเกะนะครับ ปลาเราก็ตอนนี้หายากเหมือนกันนะครับปลา
โอ้
อะไรอ่ะไหนอ่ะ
คนมุ่นซ้ายไหมมุ่นขวา
นี่โอ้โห โอ้ยอันนี้เป็นคันเพื่อนผมนะครับชาวจีนเขาให้มาไอ้ที่เขาให้ผมต่อ